สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน เป็นยังไงกันบ้างคะ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะ ส่งท้ายปีเดือนธันวาคมค่ะ พลังงานของชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ขอพลังงานชาวราศีมีนค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคะ ใบแรกเลย Ace of Wands นะคะ chapter ใหม่ในชีวิต Passion การเริ่มต้น เรื่องราว คือมันเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ มาเป็น สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ spark บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณจดจ่อนะคะ คุณตั้งหน้าตั้งตารอบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ และมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอค่ะ จะเข้ามาให้คุณคว้า เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาของการจับโอกาสนั้น ทำให้มันเกิดขึ้นจริง การคว้ามันนั่นเองนะคะ คว้าหรือกำลังหยิบจับมันด้วยความตื่นเต้น การรอคอย จังหวะ หัวใจเต้นระรัว หรือว่าความตื่นเต้นบางอย่างที่เข้ามาท้าทายความสามารถคุณ ท้าทายการตัดสินใจ แล้วก็เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกับ spark อีกครั้งกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องความรักก็ได้ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึกของการ spark นั่นเอง passion นะคะธาตุ ไฟนะคะ เพราะฉะนั้นราศีมีน เรียกได้ว่าคุณอาจจะเป็นราศีของธาตุน้ำแต่เป็นพลังบางอย่างของไฟที่กำลังร้อนแรงที่กำลังจะเกิดขึ้น เหมือนกับมันกำลังเติบโต Ace of Swords ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจในสิ่งที่คุณกำลังทำ บางเรื่อง มีบางสิ่งเป็นอุปสรรค ว้าว Ten of Pentacles นะคะ แต่อุปสรรคนั้นบอกเลยว่า ไม่ได้ ไกลเกินเอื้อมจากที่คุณ คิดเลย หรือว่าสิ่งที่คุณไขว่คว้าเลย เพราะว่าคุณรู้ว่า คุณกำลังได้อะไรมาในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข การเงิน ความสุข ความรัก ความสุข ชีวิต อย่างที่บอกว่าคุณกำลังที่จะได้สิ่งนั้น มันกำลังงอกงามเติบโต อดใจรอสักนิดนึงกับสิ่งที่คุณรอ เชื่อในสัญชาตญาณที่คุณกำลังที่จะวางแผนในเรื่องของการเงินที่คุณกำลังที่จะได้ตัดสินใจ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง เรียกได้ว่าคุณกำลังที่จะได้ โอ้โห เติบโตแบบเป็น timing เปลี่ยนของเรื่องของชีวิต timing เปลี่ยนในเรื่องของการเงิน แม้ว่าสิ้นปีนี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยหายใจหายคอไม่คล่องนะ หรือว่าใกล้แล้วใกล้แล้วที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ โบนัสก้อนใหญ่เรื่องของการเงินเข้ามาเรื่องของอะไรบางสิ่งอย่างมันเกิดการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น เฉลิมฉลองความสุข ความสุขที่จะได้จับได้จริงๆ รอคอยจะหยิบจับรอคอยเอามากอดเอาไว้ในใจนะคะ รอจังเลยนะคะ อดใจรออีกไม่นาน เรียกได้ว่าอีกไม่นานจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้าหลายๆท่านกำลังเริ่มเพิ่งสร้างตัว ก็เรียกว่าต้องใช้เวลา เช่นเป้าหมายคุณอาจจะแบบ อีกสัก2ปี 3 ปี ฉันจะมีเงินสักล้านไหมนอหรือว่าจะเก็บเงินแสนแรกหมื่นแรกยังไงนออะไรแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวแบบความยั่งยืนมั่งคั่งนี้ ได้มาแบบรายละเอียดยิบยิบเลยทีเดียว เพราะว่ากว่าที่จะปลูกต้นกล้าแห่ง การเงินนี้ต้องใช้เวลาเป็น10ปีเลยทีเดียว บางทีเราทำงานเราเรียนจบใหม่มาทำงาน เราอาจจะ หลายท่านก็มีเงินเก็บแล้วหลายท่านก็ยังไม่มี เพราะว่าด้วยการใช้ชีวิตด้วยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ นี่แหละ ชาวราศีมีน เรียกว่าคุณกำลังคว้า ความสำเร็จ คว้าสิ่งที่คุณกำลังหยิบจับ เพราะฉะนั้น passion จงมี passion ให้กับตัวเอง จงมีความหวัง จงมีความหลงไหลในชีวิตที่มั่งคั่งขึ้น ก็จะป้องกันความเสี่ยงในอนาคตที่มันกำลังจะเกิดค่าอะไรที่สูงมากขึ้นนะคะ แล้วก็การลงทุนระยะยาวสำคัญมากๆเลย หลายๆท่านก็มีการวางแผนระยะยาวที่เกิดขึ้นได้ผลกำไรเงินปันผลมาหรือว่ากำลังมีเงินก้อนเข้ามาก็ต้องจัดรายรับรายจ่ายใหม่นะ เดี๋ยวก็มีรายจ่ายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆ หลายๆท่านก็กำลังที่จะได้เฉลิมฉลองค่ะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักกำลังเข้ามา เนื้อคู่กำลังเข้ามา เรียกได้ว่าอะไรที่เป็น passion ใหม่ๆอะค่ะ อดใจรอหน่อย อย่างที่บอกระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง ทั้งความรักด้วยเช่นกัน ใครที่เพิ่งเข้ามาจีบคุณ ใครที่ไปไปมามารู้สึกคุยคุยถูกคอ อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้นะคะ อะไรบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้มองเห็นความจริงของคนที่เข้ามา แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ ถ้าลงทุนคิดจะทำอะไรกับตัวเองต้องศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตัวเองนะ ต้องคิดต้องศึกษาต้องลงแรงลงทุนถึงจะได้เงินก้อนใหญ่มา ถึงคุณจะได้รู้ อะไรบางอย่างในเรื่องของการพยายามและก็การเก็บ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ Four of Pentacles แล้วก็ Ten of Pentacles กว่าที่จะได้สิ่งนั้น Knight of Swords บ่งบอกอยู่แล้วว่าคือความพยายามความสำเร็จ ฉันจะต้อง สำเร็จให้ได้ ฉันจะต้องพยายามถึงแม้ฉันจะนอนน้อยถึงแม้ฉันจะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว ก็จะต้องขยันทำงานมากขึ้นกว่าที่ได้มีเงินหมื่นมีเงินแสนมีเงินล้านมีเงินก้อนปลดหนี้ปลดสินมีบ้านมีรถมีความมั่งคั่งเกิดขึ้น เชื่อว่า คุณรู้ว่าแบบอะไรบางอย่างควรตัดออกไป อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ อะไรที่มากวนใจ อะไรที่เป็นอุปสรรค เชื่อว่าคุณถ้าคุณมั่นใจตัวเองคุณไปต่อได้แน่นอน อยากมีอะไรเป็นของตัวเองสักอย่างนึง อยากที่จะลงทุนอะไรกับตัวเอง เขาเรียกว่าต้องเหนื่อยอะเหงื่อต้องตก ต้องลาต้องท้อมากๆแหละ ถึงจะเกิดขึ้น และความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ และนี่คือเรื่องใหญ่มากๆในเรื่องของวิถีชีวิตในเรื่องของการเงินที่กำลังจะเกิด กรรมคือการกระทำ <laughs> ใช่ไหมคะ วันนี้เราใช้เงินเท่าไหร่ อนาคตเราจะมีเงินไหม อะไรแบบนี้ นี่คือ 1 2 3 4 หวงแหนตัวเองไว้นะ หวงแหนคุณ หวงแหนตัวคุณเองด้วยทุกคุณค่าในชีวิตเลยค่ะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ไลฟ์สไตล์ วิถีชีวิต หวงแหนความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด เพราะนี่คือความมั่งคั่งของชีวิตที่คุณจะได้เก็บเกี่ยว ความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลอง วิถีชีวิตที่แบบ สุขสบาย สุขสบายใจ สุขสบายกาย มีเงินใช้ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีผลผลิตผลกำไร เงินปันผลที่เข้ามาทุกปี อะไรแบบนี้ที่คุณวางแผนไว้ คุณจะได้สิ่งนั้น คุณจะได้แน่นอน ทีนี้มาดูอีกค่ะว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอีก เรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านชาวราศีมีนก็ พบเจอความสัมพันธ์แบบ long term relationship ความสัมพันธ์ระยะไกล ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ Five of Cups แล้วก็ King of Cups เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ประสบการณ์ความล้มเหลว ประสบการณ์ความเสียใจทุกอย่างมาสอนให้เราได้เติบโต เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เปลี่ยนตัวเองบางสิ่งบางอย่างในชีวิตในปีหน้ากำลังที่จะได้แบบ ขจัดอะไรเก่าๆเดิมๆทิ้งไปกำลังได้ ดึงหัวใจดึงความรู้สึกของตัวเองขึ้นมานะคะให้มีความสุขมากที่สุด เพราะว่าความสุขในตัวตนของคุณ energy ในตัวตนของคุณกำลังให้คุณได้เดินทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เลย เพราะนี่คือสัญญาณของบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณล้ม คุณเจออุปสรรค คุณท้อ คุณเหนื่อย คุณร้องไห้กับตัวเอง แต่คุณกำลังที่จะมีภาพความฝันในการเริ่มต้นใหม่ ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้ไขว่คว้า ทำให้คุณได้มีพลังใจกับตัวเอง The Sun สวยงามมากเลย นะคะ ชาวราศีมีน เรื่องที่คุณไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Queen of Wands The World เกิดขึ้นแล้วค่ะ มันเกิดขึ้นแล้ว เรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เซอร์ไพรส์ ที่ไม่ทันตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The World และนี่คือ The Sun ชีวิตใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว เพราะคุณมี passion คุณตั้งใจ คุณมี passion คุณมีความหลงใหลในตัวเอง คุณมีความเชื่อในตัวเอง คุณมีกำลังใจ คุณมีกำลังใจตัวเอง นี่คือ The Sun แล้วก็ Queen of Wands คุณกำลังได้ชีวิตใหม่ คุณกำลังได้ชีวิตที่สดใส คุณกำลังมีชีวิตที่มีความสุข คุณกำลังได้โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต เซอร์ไพรส์ข่าวดีจากแดนไกลทางไกล เฉลิมฉลองความสุข เฉลิมฉลองเรื่องของการงานธุรกิจการเติบโต เพราะว่าคุณรู้ ว่าความฝันของคุณยิ่งใหญ่มากๆ และ Ace of Wands เกิดขึ้น เซอร์ไพรส์ ขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงาน ข่าวดี ความจริงบางอย่างจะเข้ามาหาคุณ การปรากฏเรื่องราวไม่คาดฝันกำลังเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของการงาน แล้วก็เงินจะเข้ามา เงินเงินเงิน คุณตั้งใจคุณโฟกัส คุณไม่ยอมแพ้ คุณสู้ แล้วก็ The Wheel of Fortune โชคชะตา และสิ่งที่คุณทำไว้กำลังโยกย้ายไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้มีชีวิตที่อิสระ freedom มากๆเลย บางท่านมีเกณฑ์ได้ทำงานต่างประเทศ หรือว่าท่องเที่ยวรอบโลก หรือว่าได้ใช้ชีวิตโอกาสชีวิตใหม่ๆในอิสรภาพที่คุณรอคอยในปีหน้า หรือว่าในการวางแผนของคุณในปีต่อไป นี่คือ The Sun นี่คือ The World นี่คือ Major Arcana ที่ใหญ่มากๆ เรื่องใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Surprise เพราะคุณรู้ว่าคุณมั่นใจ จงมั่นใจตัวเอง ความสามารถของคุณทำเงินทำงานให้กับคุณมหาศาลมากๆเลย ขอคำตอบชาวราศีมีน Ask for help ขอคำตอบชาวราศีมีน เชื่อใน Angel ของคุณ Trust เห็นไหมคะ เชื่อใน Romance ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักค่ะ เรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวเฉลิมฉลองมีลูกหรือว่ามีบุตรกันทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้บุตรเป็นบุตรที่ส่งเสริม คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมครอบครัวด้วยเช่นกันนะคะ และนี่คือความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังได้พบเจอเนื้อคู่รักแท้คู่แท้ หรือว่ากำลังได้สละโสดเฉลิมฉลอง หรือว่ากำลังได้พบเจอคู่ต่างชาติ หรือว่าคุณกำลังได้เดินทางโยกย้ายบางอย่าง แล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น สวยงามมากๆเลยค่ะ ชาวราศีมีน อดใจรอหน่อย นี่คือ earth sign ของความอดทนกับความสุข แล้วก็ความโสดความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความอดทนในคุณค่าในตัวเองจะทำให้คุณได้พบเจอความรักที่ โรแมนติกค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ